ไม่ใช่เวลามาใจเสาะนะ เพราะโปเกมอนหนูไฟฮิโนอาราชิจะมาเป็นดาวเด่นในโปเกมอนโกคอมมูนิตี้เดย์ รีเทิร์นในวันที่ 22 มิถุนายน เวลาบ่าย 2จนถึง 5 โมงเย็น โดยในกิจกรรมนี้นอกจากเจ้าหนูไฟฮิโนอาราชิจะมาเป็นโปเกมอนเด่นแล้ว ยังเพิ่มอัตราการเจอฮิโนอาราชิสีแตกต่างมากขึ้นอีกด้วยนะ โดยถ้าเพื่อนๆ พัฒนาเจ้าฮิโนอาราชิเป็นร่างสุดท้ายอย่างเจ้าบาคุฟุน เพื่อนๆ สามารถรับท่าโจมตีเด่นอย่างท่าบาสเบิร์นเป็นท่าชาร์จประเภทไฟไปได้ด้วย และสามารถซื้อเนื้อเรื่องงานวิจัยพิเศษได้ที่ร้านค้าในเกมเลย โดยมีโบนัสอีเวนต์ XP 2 เท่าจากการจับโปเกมอน Stardust 2 เท่าจากการจับโปเกมอน อุปกรณ์ปล่อยรัว และเครื่องหอมอยู่ได้นานถึง 3 ชั่วโมง ยกเว้นเครื่องหอมรายวันนะ และยังถ่าย snapshot สุดเซอร์ไพรส์กับเจ้าฮิโนอาราชิได้ถึง 5 ครั้งอีกด้วย ถ้าเพื่อนๆหมุนเสาโปเกสต็อปเพื่อรับ quest ในระหว่างอีเวนต์นี้แล้วก็อาจได้รับงานวิจัยภาคสนามที่ได้รับรางวัลเป็นการเผชิญหน้ากับฮิโนอาราชิ Stardust หรือซูเปอร์บอลและไอเทมอื่นๆอีกมากมาย โดยในกิจกรรมนี้มีงานโชว์ตัวเสาโปเกสต็อปอีกด้วย ซึ่งแน่นอนก็คงเป็นเจ้าฮิโนอาราชิหรือเจ้าบาคุฟุนเป็นแน่ ขอให้ทุกคนโชคดีได้ฮิโนอาราชิ4ดาว shiny กันเยอะๆเลยนะ แล้วอย่าลืมจับมันวิวัฒนาการเป็นบาคุฟุนก่อนอีเวนต์จะหมดกันด้วยล่ะ